สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ย่าพามาตัดหญ้าให้ตั๊กแตน ไปตัดอยู่พุ่นนะครับ เราจะเดินตามย่าไปเลยนะครับ ย่าอยู่ตรงนู้นนะครับ กล้องสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาลุยตรงดงหญ้าอีกแล้วนะครับ นู่นนะ เดี๋ยวเดินไปหาย่าเลยนะครับ เดินไปทางนี้ดีกว่า น้ำเยอะนะครับ ตรงนี้ นู่นนะครับ ย่าเข้าไปแถวนู้นเลยนะครับ น้ำเยอะนิดนึงนะครับ โอ้โอ้นี่นะครับ ย่าตัดอยู่แถวนี้นะครับ ย่ากำลังตัดอยู่นะครับ ก็มาตัดทุกวันครับ ไม่ตัดตั๊กแตนก็ไม่มีอะไรกิน นี่นะครับ ก็ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ย่าก็จะตัดเพิ่มนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนมีค่อนข้างเยอะนะครับ จะตัดเยอะหน่อยนะ เอ่อ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย